วันนี้ก็เป็นวันที่สองที่ผมก็เข้าคอร์สนะครับ ดีท็อกจิต คำว่า ดีท็อกจิต ก็คือเริ่มจากการเข้าเงียบ เริ่มจากการควบคุมอาหารไม่ให้กินเยอะเกินไปนะฮะ ก็วันทั้งวัน ดื่มน้ำผักผลไม้แล้วก็จะเลือกกินอาหารในตอนเย็น มันเป็นการเพิ่มพลังโฟกัสนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่คิดอยู่ในใจนะครับ ก็คือคำถามที่มีถามเข้ามาว่าเปิดเพจแล้วทำเรื่องลดน้ำหนัก ตัวเองก็ลดน้ำหนักได้เยอะแล้ว แต่ทำไมมันมันยังไม่ปังนะ มันมีความคาดหวังที่เปิดแล้วเนี่ยมันควรจะมีมีคนเข้ามาใช้บริการ เพราะผลลัพธ์เราก็มีอยู่นะ เรื่องนี้เป็นเรื่องกลไกของจิตนะครับ ก็อยากจะตอบท่านที่ถามมา และผมก็คิดว่าพวกเราหลายคนมีมีมุมมองแบบนี้นะครับ ความกลัวมันทำงานอยู่เงียบๆ แล้วก็ลึกมากอยู่ในจิตของเรา นั่นเป็นเหตุผลที่คนที่ประสบความสำเร็จนะ มันไม่ใช่แค่ทำมากอย่างเดียว ทำมาก ได้ประสบการณ์ คุณต้องวิเคราะห์ประสบการณ์ ประสบการณ์นั้นมันจะบอกความเป็นตัวคุณ แต่ถ้าเราเข้าไม่ถึงกลไกที่ผมได้พูดมา ยังไม่เก็ต ยังไม่เข้าใจ ก็ฝึกได้นะครับ คำว่าฝึกมันไม่ใช่ทำอย่างเดียว ตอนที่ผม เอ่อ เลือกเส้นทางของการขายนะครับ ตั้งแต่ขายหนังสือ หนังสือเป็นสิ่งที่ผมรัก แต่สิ่งที่ผมรักมันก็ยังไม่พอในการที่ทำให้ผมประสบความสำเร็จ เพราะตอนนั้น โอ้โห เทศกาลหนังสือมาทียอดตก แล้ว ร้านเล็กๆที่มีจำนวนคน ไม่มากพอในตึกหลังหนึ่ง แล้วโลกออนไลน์ไม่ได้เป็นสมัยนี้ โลกออนไลน์สมัยนั้นน่ะนะครับ การอะไร การขนส่งสินค้า packing เนี่ยมีไปรษณีย์อย่างเดียว ยังไม่มีพวกเคอรี่ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้น โลกออนไลน์มันเกิดขึ้นมันมีองค์ประกอบเยอะมากเลย ผมก็ยังไม่โตในกิจการหนังสือ ทำรายได้ได้ระดับหนึ่ง นี่ขนาดทำสิ่งที่รักนะ รู้สึกข้างใน flow กับมันนะ ไม่กลัว แต่ท่านก็สอนให้ผมขยับ จิตวิญญาณขึ้นด้วยการไปทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเสริมนะครับ ธุรกิจขายตรง โอ้โห เป็นงานที่ต่อต้านมากๆ คราวนี้แหละ ได้เจอประสบการณ์จริง คือทำในสิ่งที่เราต่อต้าน จริงๆเนี่ย การ รู้สึกต่อต้านบางเรื่องเนี่ย มันสามารถที่จะเปลี่ยนเป็น รักในสิ่งที่ทำเรื่องนั้นได้ นะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้ด้วยการ หนึ่ง ทำบ่อยๆ พูดว่าเปิดใจเนี่ย มัน มันก็เปิดใจได้ มันเปิดใจแต่ปากนะ แต่ใจมันต้องเปิดจากความรู้สึก ความรู้สึก มันต้องเปลี่ยนความรู้สึกจากที่ไม่ work ด้วยการทำให้มากพอ แล้วถ้าเกิดผลลัพธ์จากการที่ขายจากการนำเสนอมันมากพอเนี่ย มันจะค่อยๆ work ในใจเรา ชีวิตความเป็นอยู่เราดีขึ้นนะครับ ข้างในมันจะค่อยๆยอมรับ แต่ถ้าเราโฟกัสที่เงินอย่างเดียว เราไม่รู้จักวิธีการโฟกัสที่ความพึงพอใจ จิตข้างในก็ยังคงต่อต้านอยู่ ไม่แปลกที่หลายคนแบบว่าไม่รู้ตัวว่าตัวเองต่อต้านกับวิถีชีวิตที่ตัวเองกำลังเป็นอยู่ ได้เงินได้ทองเยอะมาก แล้ววันหนึ่งก็หายไป ก็ต้องกลับไปค้นหาตัวเองใหม่ ดังนั้น จะดีไหมถ้าเราค้นหาตัวเองให้มันจบๆซะ ให้มันรู้จักตัวเองในระดับลึกซึ้งซะ จะได้ไม่ต้อง อะไรล่ะ ทำซ้ำกับความล้มเหลว ไม่ต้องเจอความล้มเหลวซ้ำๆ อันนี้ เกี่ยวกับเคสของการอะไรล่ะ การเปลี่ยนตัวเองเข้ามาสู่โลกออนไลน์ มันมีกลไกนะครับที่มันจะต้องเรียนรู้แล้วก็ศึกษา ผมเองก็เรียนรู้แล้วก็ศึกษามาโดยตลอดนะ สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องมีคือ ในโลกออนไลน์นะ เราเอาวิสัยทัศน์การทำงานประจำกับงานออนไลน์เนี่ยมาแบ่งแยกกันเหมือนสมัยก่อนไม่ได้ เพราะโลกออนไลน์เนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จเขาให้เวลา แทบจะเรียกว่ากินข้าวก็อยู่หน้ากล้องนะครับทำอะไรกล้องติดตามหมดเลย มันต้องเป็นตัวเขา นี่เป็นเรื่องที่เราจะต้องเข้าใจว่า คุณไม่สามารถแบบว่าอยู่หน้ากล้องเป็นคนคนหนึ่งอยู่หลังกล้องเป็นคนคนหนึ่งพลังงานไม่ออก จิตที่มันสื่อสารออกไป มันยังเข้าไม่ถึงผู้คน ดังนั้นผลลัพธ์ที่เราสร้างได้เนี่ยวันนี้นะครับมันต้องมาเรียนรู้วิธีการในการที่เราจะเข้าไปถึงตัวจิต เรียนรู้ยังไงง่าย ๆนะครับ เอ่อ อย่าพูดถึงสิ่งที่เรากลัว ตั้งสติว่า เรากลัวการขาย เรากลัวว่าจะขายไม่ได้ นะครับ พอเรารู้สึกว่าเรากลัวที่จะขายไม่ได้นะครับ ให้ตั้งจิตเข้าไปรู้ชัดๆเลยว่า เรากลัวอะไรกันแน่ไม่ใช่ขายไม่ได้ ต้องแยกย่อยออกมาให้รายละเอียดว่า เราคิดว่าเราเป็นคนพูดไม่เก่ง ก็ไปฝึกพูด เราคิดว่าเราออกหน้ากล้องแล้วเราเคอะเขิน ก็ฝึกทำให้มันเยอะนะครับ อย่างผมบันทึกคลิปเนี่ย ผมชอบไลฟ์มากกว่า มันโฟลว์มากกว่า แต่ถ้าผมต้องการที่จะสื่อสารกับคนอีกกลุ่มหนึ่งเขาไม่ได้มีเวลาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงมานั่งดูไลฟ์ ผมก็ต้องบันทึกคลิปเพื่อให้เวลามันพอดีกับเนื้อหาที่ผมต้องการจะสื่อสาร นั่นหมายความว่า เรื่องหลังบ้านผมต้องไปจัดการ ผมต้องไป ขมวดปมของผมให้ได้ จะมาใช้เวลาเป็นชั่วโมง ก็ไม่ใช่นะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องรู้ว่าเราต้องฝึกฝนอะไร ดังนั้นอย่าพูดแค่ว่ากลัวอย่างเดียว อย่าพูดแค่ว่ามันมันไม่ได้ผลอย่างเดียว เบื้องหลังความกลัวคุณต้องเห็นว่าคุณต้องฝึกอะไร อะไรที่คุณ ควรจะพัฒนานะมันจะทำให้คุณดีขึ้นนี่คือทักษะที่มัน ต้องฝึกฝนนะแต่การฝึกฝนโดยที่ ไม่รู้จักตัวเองเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันจะใช้เวลายาวนานมาก และเงินที่คุณจ่ายไปกับค่าคอร์สในการฝึกตัวเองเนี่ยมันคือ มันก็จะขาดทุน ขายของได้กำไรช้า เพราะเราไม่รู้จักตัวเราว่าเราควรจะนำเสนอตัวเราอย่างไร ยิ่งในโลกออนไลน์วันนี้ผมบอกเลยว่า มันปฏิเสธไม่ได้นะ เราจะบอกว่าเราทำงานประจำไม่เกี่ยวกับโลกออนไลน์ เราก็พูดได้ แต่วิถีชีวิตของเราเนี่ยมันลึกซึ้งมากกว่านั้นนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังหวาดกลัวกับ การขายไม่กล้าตั้งราคารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะแพงเกินไปไหมนะครับ ทั้งหมดแก้ได้ถ้าคุณรู้จักตัวเอง มันให้เวลานะ ต้องให้เวลา แล้วก็อยากจะบอกว่าเทคนิคอันหนึ่งก็คือว่า อย่านิยามคำว่าไม่ได้ผลเป็นความล้มเหลวทั้งหมด เวลาที่คุณออกไปขาย เวลาที่คุณสื่อสารอะไรและยอดยังไม่ได้อย่างที่ต้องการเนี่ย คุณต้องรู้ให้ได้ว่าคุณต้องพัฒนาเรื่องอะไร ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณต้องพัฒนาเรื่องอะไร มันจะอยู่อย่างนั้นตลอด และสุดท้ายคุณทนไม่ไหวคุณก็จะเลิกนะ วันนี้พัฒนาจิตให้เปิดรับ ให้เปิด mindset ยอมรับว่าโลกเปลี่ยนแล้ว เราต้องเปลี่ยนต้องให้เวลา เหมือนเด็กที่หัดเดิน เหมือนเด็กที่หัดวิ่ง แต่พอมันเดินมันวิ่งได้ มันโฟลว์ครับ